วันนี้เราจะมาทำขนมโตเกียวกันนะคะ ก็ส่วนประกอบนะคะก็มี แป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ไข่ น้ำมันพืช น้ำตาล เกลือ เบกกิ้งโซดา แล้วก็อันนี้น้ำปูนใส นี่ทุกคนน้ำปูนใสเป็นแบบนี้นะคะ คือเราจะต้องเอาปูนเนี่ยมาผสมในน้ำก่อน แล้วก็ทิ้งไว้ให้น้ำปูนมันตกตะกอน แล้วเราก็ใช้แต่น้ำใสๆข้างบนนะคะ น้ำปูนใสเนี่ยจะทำให้ตัวแป้งเนี่ยมันมีความกรอบมากขึ้น เรามาเริ่มผสมกันได้เลย ก่อนอื่นเอาแป้งใส่ เอาส่วนผสมแห้งนะคะ เกลือแล้วก็เบกกิ้งโซดาใส่ น้ำตาล คนให้เข้ากันนิดนึงก่อน คนให้เข้ากันนิดนึง แล้วก็เราก็เริ่มใส่ ตัวที่เป็นของเหลว ไข่ น้ำมันพืช แล้วก็ น้ำปูนใส แล้วก็ คนให้เข้ากัน พอเราผสมจนเป็นเนื้อเนียนเดียวกันนะคะ เราก็จะเอาแป้งเนี่ยไปพักไว้ในตู้เย็น1ชั่วโมง เพื่อเซตตัว แต่จริงๆแล้วยิ่งพักนานยิ่งดีนะคะ แป้งก็จะ อยู่ตัวมากขึ้น แล้วก็ขนมก็จะอร่อยมากขึ้นนะคะ ระหว่างที่เรารอเนี่ยเราก็จะไปทำไส้กันค่ะ วิธีทำไส้ก็ง่ายมาก แค่รวนหมูนะคะ เอาหมูสับที่เตรียมไว้ใส่ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ ต่อมาเรามาทำไส้กรอกกันดีกว่าค่ะ ของโปรด กินเองเราก็หั่นใหญ่หน่อยได้